ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้ง <laughs> ใครขี้
จี
ใครไปขี้
หมู
หมูไหนหมู
แก
ทำปากจูดิ
บ้า น้ำ
อ่ะ
น้ำ
เอาให้ตัวนั้นอะโบมันบอกโบ ไม่ล่ะ โอ้มันเหนื่อยแล้วนะ
นั่นพี่เทคให้ลูกมันนั่นมันมาแล้วมาแล้ว
แม่จอดสิ อุ้ย
พี่เทคป้อนป้อนป้อน
อุ้ย แม่ก็กลัว
นี่ดิเอามาตั้งตรงนี้ดิ
เอ้าไอ้เด็กใครมัน
ให้เขากินเออ
นี่เนี่ยพ่อพูดดีดี โบไหมใช่โบไหม นี่
ไปแล้วไปแล้ว
นี่ ไม่เห็นหรอก กวาง
มาแล้วพี่เทคตัวขาวมาแล้วตัวสีขาวมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้พ่อถ่ายวิดีโอให้ไปทางนู้นไปหาวิเทคเลยไปหาวิเทคเลยมาหาวิเทคแล้ววิเทคให้เขากินงับงับงับ งับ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 
แล้วหยิบดิหยิบดิเออ
ไปแล้วเอาตัวอื่นมั่งให้ตัวอื่นกินมั่ง เบ็ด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 ให้ตัวอื่นกินมั่งให้ตัวอื่นกินมั่ง รู้นะ ไอ้วีเทคเดี๋ยวพ่อเปิดเอง
อ่ะอ่ะไปดิให้ เอาลงเอาลง
เอาเด็กเอาให้ครับ อ้าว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 
เอาอีกเอาหยิบอีกหยิบให้อีกตัวหนึ่งให้อีกตัวหนึ่ง มาที่ไหนไม่ใช่มา อ่ะหยิบไปเข้าสิ หยิบมาเออ
เดี๋ยวเขาจะถ่ายส่งไปให้ปู่ดูอ้าวอ้าวให้ป้อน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  เดี๋ยวป้อนครับ
มือไม่ได้กันเลยหมดเลย
มันจะดุเกินไปแล้ว
ไม่
เสื้อมันร้องไง มันเบ่งขี้เรืออะไร ห้ามจอดรถขวางประตู
อ่า
คือไงอ๋อเขา
อ๋อต้องให้ไอ้ประตูนู้นปิดก่อนประตูนี้ถึงจะเปิด อ๋อแต่ โอ้ยน่ากลัว วาย น่ากลัวโอ้โหดูนะดูนะโอ้ย ปะ
เพราะยังไม่เคยมาเลยวีเทคดูกันวีเทคบอกโทรมาเนี่ย มีวีเทคกับน้องเนี่ย โอ้โหเนี่ยต้องพาพาทิกแท็กมาด้วยนะ วีเทคชอบปะชอบให้อาหารสัตว์ปะ
เสือนู่นน่ะพี่เด็กดูเสือ
วีเทคเห็นเสือไหมเสือปลอม
เสือจริง นู่นนะ
เสือเห็นไหมนู่นน่ะนอนอยู่นั่นน่ะเนี่ย วีเทคเห็นเสือไหมลูก
คือวังเย็บขี้เสือออกมา
เนี่ย
เนี่ยเนี่ยเสือนั่นนะเห็นไหม เห็นเสือปะฉี่ให้มันดูสิ
เนี่ยเสือ เหมียว เหมียวยักษ์
มันก็คงจะชินนะมันมาแล้วมันมาแล้วเอ๊ะอีกคันนี้มีอะไรกินไหมนะ
โอ้พี่เสือเต็มเลย
เดี๋ยวจะเพิ่งรีบไปที่จอดให้มันดูก่อน
พี่เห็นเสือไหม
เห็นเสื้อไหมไหน โอ้ย เอาไงนะเอาไปดิ
นู่นไงมันอีกตัวนึงเดินอยู่ตรงนู้น
จะรีบออกเลยวะ
อ๋อแล้วถ้ามีพวกเหนือสัตว์มันเลือกไปจอดตรงนั้นก็ได้ไง ชอบปะเออจอด มีความสุขเหรอ พอจอดเลยเนี่ย
นั่นเสื้ออีกอะ
นั่นนะ
ตรงไหนมันเสื้อเยอะพ่อมันไปจอดให้ดูก่อน
เสือเสือ
นี่เนี่ยหมด โหดกว่าเสื้อ
เห็นสิงโตไหม
ไม่เห็นหรอกเนี่ย
เนี่ย
นี่นี่ดูทางนี้ดูทางนี้ นี่นี่ดูทางนี้นู่นนู่น นู่นนู่น น่าเห็นไหม พร้อมขับลงลงบ่อ
สิงโต
ตัวอะไร
Go.
โต <laughs> ไม่ใช่มันไม่กินมันไม่กิน
ไม่เอาอันนี้กินไม่ได้พี่เทพอันนี้ไม่ให้กินครับอันนี้ให้กินไม่ได้ เดี๋ยวพอไปจอดฝั่งตรงบีเอ็มไกลๆ
เออ สิงโตอ่า เออนั่นแหละ อ่าอย่างเงี้ย ดูสิดูสิถึงแล้ว งูน่ะ
สิงโตหัวไม่ฟูเลย
เนี่ยเห็นไหม
สิงโตแค่
เห็นสิงโตไหมนู่นดูสิ
ว้าว
โอ้ก็ไม่จับเลย
เอาไปไปดูได้ดูสิงโต
ดู สิงโตร้องไง
วีเทคยืนวีเทคยืนเลยโด
ไปจุ๊บไปเจ๊ ลุกขึ้น
ไปน่าดูสิงโตดูสิงโต เออเดี๋ยวก่อนรอรอก่อน รอก่อนให้ข้างในนู่นพ่อเอาให้กิน เนี่ยข้างในถึงกินได้
จะดูไง
นู่นไม่ใช่เห็นเสือดำไหมนู่นน่ะตัวสีดำนู่นในกรงใช่ไหม
เรียกเสื้อหมา
นี่นี่นี่เสือ เสือร้องไง อ่า
เรียกเสื้อมาข้างๆรถเราเนี่ยมาดูสิ ไปดูสิ เห็นไหม
เฮ้ยมันจะขึ้นรถ
ไงเสื้อขึ้นมา มาดูดู จะดูไง
นู่นไม่ใช่เห็นเสือดำไหมนู่นน่ะตัวสีดำนู่นในกรงใช่ไหม
เรียกเสื้อหมา
นี่นี่นี่เสือ เสือร้องไง อ่า
เรียกเสื้อมาข้างๆรถเราเนี่ยมาดูสิ ไปดูสิ เห็นไหม
เฮ้ยมันจะขึ้นรถ
ไงเสื้อขึ้นมา มาดูดู เออได้แล้วสัตว์เลี้ยง พี่เทกับกระบาลเลยไหม เอากระบาลมาเอากระบาลเลย เออ โอ้ คันอื่นมัน
ไม่มีร่างกายปะ
ไม่มีไม่ใช่ไม่มีกระบะ ไม่ต้องไม่ต้องดูเสื้อไปนู่น ไม่ต้องปิดน้องกินดูเสื้อดูเสื้อเหอะ เอ็ง <laughs> เสือ เรียกเสือเรียกเสือ เสือไม่หลงกระบะ โอ้ยพี่เทคพี่เทค มันรู้ไหมเนี่ยว่าเสื้อนี่มันคือมันตัวอะไรนะฮะเข้าใจไหม อ๋อมันมีชื่อด้วย เออได้แล้วสัตว์เลี้ยง พี่เทคกับกระบาลเลยไหม เอากระบาลมาเอากระบาลเลย เออ โอ้ คันอื่นมัน
ไม่มีร่างกายปะ
ไม่มีไม่ใช่ไม่มีกระบะ ไม่ต้องไม่ต้องดูเสื้อไปนู่น ไม่ต้องปิดน้องกินดูเสื้อดูเสื้อเหอะ เอ็ง <laughs> เสือ
วิ่งหนีเลย
เฮ้ยเสื้อมันหลง
เนี่ย เนี่ย
น่ะ
เขากลัวมันเนี่ยเขาเดินตามมาไล่มัน
มันน่ะกลัวเขาไม่ใช่เขากลัวมัน แล้วเขาไม่กลัวเสื้อกันเหรอนะ มันชื่ออะไร
จะให้เขากินอย่างเดียว
ใจดีไง ไอ้เนี่ย
เอาไม่ใช่เอาให้เขา เอาอันใหญ่อย่าให้เล็กอัน เอาอันยาวๆจับยาวๆอย่างนี้จับข้างๆอย่างนี้อ่าจับข้างๆอ่าให้เขากิน เอามือออกเออปล่อยเพียงโยนโยนอันนั้นนะปล่อย เออ เนี่ย
อันเอามาอันนึงเออเปิดกระจก
เดี๋ยวพอเปิดให้ ไม่มาไม่เข้ามา
เออพอเปิดกระจกมันก็มาเลย
ไปเรียกเอา
กินมันว่ากิน เออ
เฮ้ยเฮ้ยบีบหัว ม้ารวยว้าว ม้าอะไรเอาหน้าเข้ามาเลย
ไอเนี่ยบังกอง ยีราฟก็ยิ่งกว่านี้อีก
โอ้ย วายเอาหน้าเข้ามาอะไรขนาดนั้น
อยู่ตรงนี้นะแต่พี่แจ๊เพื่อพี่แจ๊จะยิบให้มัน
ไม่ใช่
พ่อนึกกลัว มาแล้ว แจ๊ก็เบี้ยงไปก็ได้ไม่ใช่จริงมันนะเขาเขารู้เขารู้ วิธีการรู้ไหม
งับหัวไว้แทกนะ
ไม่หงับหรอก อย่าไปเด็ดที่อย่าเด็ดให้มันทางยาวๆอย่าเด็ด
เราไปเราไปโซนตรงนี้ก่อนเปลี่ยนเปลี่ยน
เออเนี่ยมันก็ได้มันก็จอดได้หมดเลยนี่ไปจอดข้างๆ จะไปเย้งเขาเดี๋ยวเข้ากำลัง
นี่ไอตัวเนี้ย
เอาเอา
ไปเทคให้ไหม
ให้ไปตรงนี้
นี่เอาตัวนี้ตัวก็ได้ตัวนี้มาคนเดียวเนี่ย เอาให้พ่อให้ก่อน
พ่อกลัว
ว้า
เออ พ่อกลัว
นี่ดูม้า ว้ายโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเอาเอา
อ่ะดูดิ แล้วพี่เทให้อะไรอ่ะ หมู โม
ไปเทคกลางให้ไหม มามาตรงฟอง เอาเอาเอา ออกไป
หมดเลย ตัวนี้มันก็รอ
หนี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 
เนี่ยตัวเนี้ยมันก็รอ
ไหน
เนี่ย
ไปไปยืนข้างนู้นไปยืนดูนู้น
มาไปเช็คให้อ่ะให้พ่อเปิดกระจก นู้นทางนู้น โดนมือ มันเป็นยังไง
มันขยุกขยุ่ยแล้ว
มันเป็นยังไง เอาอีกไหมเอาไหมเอาอีกไหมมันเลยเลย เอาไม่เห็นหรอพี่แก
มันก็วนหัว
เอาให้มันดิ
อ่ามือปล่อยอ่ามือปล่อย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 
มาแล้ว
ยีราฟมาแล้วไม่ใช่แค่ยีราฟไหม นู่น
นู่นนี่มันหมาลาย
ไปดูยีราฟคอยาวนู่นน่ะ
หมาลายอันเนี้ย
โอ
นู่นยีราฟ้
ยีราฟคอยาว
เดี๋ยวพี่เอาไปทางโน้น
ยีราฟ โอ้โหเลย
แต่
อ๋อตรงนี้เขา
นี่ยีราฟมา มาดูไม่ได้ทำหน้าดิเรียกยีราฟดิไม่เรียก อุ้มลูกไป เอาวิเทคไปหาพ่อไป ไม่ยีราฟไม่เห็นวะ
มันชอบกินกระถินมากกว่า
ถ้ารู้
วีเทคไม่หักไม่หักไม่หักเลือดเยอะ
มาเรียกเรียก ไอ้นี่ยืนนิ่งเลย
นอน
ขอขอขอ
อุ้ย
พี่เจให้ลูกให้ พี่เรียกให้ทางนู้นนะ โอ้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 
มันเอาไปแล้ว วีเทคจะเปิดเยอะ
พี่เจปิดแล้วให้มันมาทางลูก
ไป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 โน้น
ใครสวัสดีครับดิ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ไม่ใช่เย็บให้ให้หมาเอ้า
กลัวคนนี่ทีนี้อ่ะ ได้ทำไมดิ ทำไม มันทำอะไรของมัน มันอิ่มแล้วเลยมาอีลาฟอ่ะ
โน่นรถอะไรฟลามิงโก้ ไปถึงไม่หักเลยไม่หักไม่หัก
ไม่ได้
เจ๊ให้มันดิ เปิดกระจกสิลูก มันก็หักยืนให้มันดื้อมันก็ยืนหักดื้อกันแหละ
เดือจะทำไงเนี่ย
ก็ให้มันให้หมด ให้ลูกให
มัน้ไม่มาไง
ให้ถ้ามันยืนให้มันเปิดกระจกทำไมมันจะไม่มา
มันกลัวมันงับมือดู
เออเรียกได้ได้ทำไง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ่าเร็วอ่าเร็วให้มันยิบ ยิบเร็วยิบ
นี่อ่ะ โอ้ย เปื้อนน้ำลาย อันชิ้นเล็กเกิน มันโดน โดนโดนปากไปทีนึงมันก็เลยกระยากระแยง
ให้มันดิให้มัน หยิบให้
อย่าไปจับปากมันทีลูก
อ่ะพี่เทคอ่ะให้มันดีๆจับยาวๆจับยาวๆ
จับไกลๆจับห่างๆจับห่างๆ
เออ พี่เทคให้มันสิ
นี่ไม่ใช่จับยาวๆอย่างนี้จับยาวๆลูกจับห่างๆอ่ะยื่นให้ให้เข้ากิน
เจ็ดพอแล้ว ทำไมอะ ทำไมอะนี่ทำไมอะ
เอาเริ่ม
ทำไมอะ
เอาพอให้เขาให้หมดเลย
นี่ครับ มานี่มานี่ เออ ยีราฟ
ด
ยีราฟ
ดับ
ยีราฟ
ดำ
ยีราฟ มานี่มานี่
อาจารย์
เออรับ นู่น น้องน้องน้องถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปเร็วไม่ต้องไม่ต้อง ถ่ายรูปถ่ายรูป หันมา หันมาสิยิ้ม ยิ้ม ตัวอะไรนะ สิงโต อันนี้เสือ ว้า อือ น้องร้องเว้ย อ่า เอาหัวเข้าไปเออเอาหัวเข้าไปเลยไม่เป็นไร เอาหัวเข้าไปโอ้เข้าไปโอ้ดูเสื้อกัดเสื้อกัดกัดเสื้อเลยกัดกัดมัน กัดมัน
จับหัวมันเออ